สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามเมียฝรั่งอีสานกับสามีเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ <laughs> พ้อกับยายดาวอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ยายดาวได้บักม่วงมาฝากพี่น้องค่ะ ยายดาวไปตลาดมื้อเช้านี่ค่ะ ไปแล้วบ่อยากออกมาพี่น้องเอ้ยตลาดมีแต่ของฝาก ยายดาวซื้อบักม่วงมา2 กิโลค่ะพี่น้องสดๆอยู่ค่ะ ยายดาวกินไปแล้วรอบนึงค่ะ ยายดาวซื้อมา2 กิโล บักม่วงดิบถูกๆพี่น้องกิโลละ35 บาทค่ะยายดาวซื้อมา2 กิโลพี่น้อง แต่ ยายดาวก็สิมาฝานเนาะค่ะเนาะฝานเปลือก เก็บไว้ถ้ากินค่ะ ยายดาวสิเอานี่แม่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องจ้า ถังขยะยายดาวค่ะ <laughs> โทษนะคะเนาะ ผู้ใดอยากได้ ไปไว้ใช้ก็ใช้เด้อค่ะเด้อบ่ต้องไปอายค่ะเฮาประหยัดค่ะพี่น้องจ๋า นี่แม่พี่น้องถังขยะยายดาวเป็นถังน้ำเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะแต่ยายดาวมาตัดฝามันออกนะคะเนาะ ที่แรกหั่น ยายดาวตัดมันนี่ ยายดาวกะว่าสิเทน้ำใส่นี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็มา เติมกาน้ำนะกาน้ำร้อนพ่อใหญ่ บัดนี้เอาไปเอามา ยายดาวไปตลาดแล้วมันได้ถุงหิ้วมาหลายพี่น้อง ยายดาวเลยว่ามันเหมาะกับอันนี้ยายดาวเลยเอามาใส่พอดีมาพี่น้องประหยัดไปอีกค่ะ ประหยัดพี่น้องประหยัดประหยัดค่ะ เบิ่งแหน่ เหมาะเจาะพอดีพอดี ยายดาวก็สิมา ตอบคำถามพี่น้องเนาะค่ะเนาะตอบคำถามพี่น้อง FC เพิ่นถามมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นถามมาโดนแล้ว เพิ่นถามว่า ยายดาวเฮ็ดบ้าน งบประมาณหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย บ่อยากพากค่ะพี่น้องจ๋าบ่อยากพากค่ะ โอ้ยจักสิสร้างแล้วบ่แล้วเรือนก็ได้พี่น้องเอ้ย งบานปลายไปพี่น้อง งบบานปลายไปบ่อยากพากเนาะค่ะเนาะ มายายดาวสิฝานบักม่วงสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ งบมันบานปลายไหมค่ะ สำหรับราคาสร้างเพิ่นก็ตีตายโตไว้อยู่ค่ะ บัดนี้ยายดาวบ่รู้ว่ามันสิบานปลายอิหยังว่าติ มันอันนั้นไหมคะ เดี๋ยวก็ไปสั่งอันนั้นมาเพิ่ม อันนี้มาเพิ่มไหมคะอย่างเช่น ถมดินค่ะพี่น้องจ๋า อย่างเช่นถมดิน ดินนี่สิเป็น รอบที่3อีกแล้วค่ะ หมดเงินนำดินก็หมดบ่น้อยเด้อค่ะพี่น้อง หมดหลายแสนเติบเดะ ดินก็ได้ค่ะ ขนาดสร้างเพิ่นพายายดาวประหยัดแล้วเดะนี่ก็ยังหมดหลายอยู่ค่ะ สร้างก็พอสร้างเดะเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็ บ่อยากให้ยายดาวหมดหลายน่ะค่ะเพิ่นก็ จัดหา อย่างดีอย่างถูกมาให้ค่ะพี่น้องจ๋า สร้างก็บ่แม่นว่าสร้างดอก ก็พี่สาวนั่นล่ะค่ะ พี่รักพี่แพงกันเนาะ มันหมด นำอันนั้นอันนี้แหมค่ะ ตอนนี้ยายดาวก็ยังบ่รู้ว่า ยายดาวสิได้ซื้ออิหยังเพิ่มเติมแหน่เพราะว่า อันนี้มันเข้า step ที่3แล้วเนาะค่ะเนาะ step ที่3นี่มันสิเข้า วางอิฐ ก่ออิฐฝาผนังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตีเพดานแล้วก็ เดินสายฟงสายไฟแล้วก็น้ำประปาจั่งซี้น่ะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็ บ่ทันได้สรุปค่าใช้จ่ายไหมคะ บ่ทันสรุปค่าใช้จ่าย ค่ะ ตอนนี้กะ จักหน่อยนี่กะ สิเฮ็ดห้องน้ำนะคะทุกคน จักหน่อยกะสิเฮ็ดห้องน้ำกะ ช่างเพิ่นอาจสิเหมาห้องน้ำเราไปราคานี้เนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ วัสดุนั้นเราเลือกเองนะคะบาดนี้ กะ ได้ไปเลือกวัสดุกับพ่อใหญ่ หม้องนี้ล่ะค่ะ หม้องนี้ก็สิได้บานปลายอีกอะค่ะพี่น้อง เพราะว่าห้องน้ำช่างเพิ่นอาจสิตีราคาหนึ่งให้ แต่บัดนี้ <laughs> เราไปเลือกวัสดุเองเนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่มให้ช่างเพิ่นอีกนะคะพี่น้องจ๊ะ พ่อใหญ่ข้อยนี่ เลามักเฮ็ดอิหยังตามใจเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เว่าง่ายๆว่าก็ <laughs> มอบให้เพิ่นล่ะค่ะไปเรือนเพิ่นเนาะเรือนพ่อใหญ่ <laughs> เรือนพ่อใหญ่ค่ะ บ่แม่นเรือนยายดาวค่ะเรือนยายดาวก็ได้ห้องนอนหนึ่งกับห้องน้ำหนึ่งกับในครัวค่ะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ก็ได้ห้องนอนห้องน้ำห้องครัวของเลาคือกันค่ะ ยายดาวเป็นอัน แม่บ้านให้เลาค่ะพี่น้องจ๋า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้พ่อใหญ่เลา มีอำนาจตัดสินใจเองเนาะค่ะเนาะว่าเลาสิเลือกแบบใด เลาสิใช้งบเท่าใดก็แล้วของเลา ก็ หมดหลายอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า หมดหลายอยู่ ก็ <laughs> ยายดาวหวังว่าเรือนสิแล้วเป็นหลังอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เว้าจั่งซี้ก็พี่น้องเข้าใจยายดาวโลดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า พวกยายดาวก็บ่มีเงินถงเงินถังอิหยังมาแหมค่ะ <laughs> มีแต่เก็บหอมรอมริบกันมาซื่อๆผัวกับเมียช่วยกันเก็บนะคะ ก็ สร้างบ้านแล้วก็สิหมดพู้นตั่ว <laughs> เนาะพี่น้องหากินเอาข้างหน้านะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยยายดาวบ่อยากเว้าพี่น้องยายดาวอยากอาย ยายดาวบ่ได้ผัวรวยคือชาวบ้านเพิ่นค่ะพี่น้องจ๋าสะออน อันผู้เพิ่นมาเฮ็ดบ้าน โอ้ยสะออน เพิ่นเฮ็ดบ้านหลังละ6 ล้าน7 ล้าน8 ล้าน10 ล้านขึ้น ยายดาวสะออนเพิ่นตัวบุญเพิ่นเนาะ คนเฮา นี่ล่ะเพิ่นว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้เพิ่นว่าแข่งบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พ่อใหญ่ข้อยเลาก็ มนุษย์เงินเดือน ก็ เลาก็เก็บหอมรอมริบตลอดชีวิตเลา ก็ได้มาเฮ็ดบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยายดาวขออนุญาตไป เปลี่ยนแว่นจักคราวกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เรื่องหัวเรื่องหยังกะ เรื่องหัวของยายดาวกะ สิหมดหลายคือกันอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหัวของยายดาวบ่ทันได้เฮ็ดค่ะ เพราะว่าหยัง หัวก็ใช้งบหลายคือกันค่ะ ยายดาวบ่ไหวค่ะพี่น้องจ๋า ก็ถ้าเบิ่งเอาค่ะว่า บ้านแล้วแล้วก็สิได้อยู่หัวเก่าๆแหมพี่น้อง อยู่หัวเก่าค่ะ <laughs> รอเก็บเงินสักพักเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็จั่งสิ ได้เฮ็ดหัวค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> คิดเบิ่งเอาโลดว่า หมดหลายบ่หลาย ก็สิ งบประมาณก็สิแล้วได้ในโตบ้านพอดีล่ะค่ะพี่น้อง ก็ ถึงว่าล่ะค่ะ ยายดาวบ่สามารถที่สิมาเปิดเผย ตัวเลขของงบประมาณได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าต้องขออภัยหลายๆค่ะ ยายดาวบ่กล้าเปิดเผยอีหลีค่ะ เพราะว่าหยัง ถ้าพี่น้องอยาก รู้ราคารับเหมาก่อสร้าง ก็เดี๋ยวยายดาวสิไปขออนุญาตกับช่างเพิ่นให้พี่น้องแอดไลน์กับเพิ่นไปคุยราคาเอาค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าหยัง การรับเหมาเนาะค่ะเนาะการรับเหมาบ้านนี่ แต่ละหม้องบ่คือกันน่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าหนึ่ง เจ้าของบ้านแต่ละหม้องนี่อาจสิเอาอุปกรณ์ บ่แพงจั่งซี้ค่ะราคาบ้านอาจสิถูกลง ถ้าเจ้าของบ้านเอาอุปกรณ์ที่แพงราคาอาจจะสูงขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ ยายดาวก็เลยบ่สามารถที่สิมาสรุป งบประมาณให้พี่น้องฟังได้ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> สำหรับคลิปนี้ มันก็สิยาวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็ ขออนุญาตมาตอบได้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็ คือเว้าให้ฟังล่ะค่ะว่า หมดหลายเติบอยู่ค่ะ หมดหลายเติบอยู่พี่น้องจ๋าเรื่องหัวเรื่องหยังก็ สิบ่ทันได้เฮ็ดพู้นล่ะ <laughs> เอาสั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆค่ะยายดาวอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะบ่ว่าสิเป็น FC เก่าและ FC ใหม่นะคะยายดาวกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ถ้า หากยายดาวฝากเป็นกำลังใจยายดาวด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายดาวด้วยเด้อค่ะ อย่าลืม Subscribe เข้ามาหลายๆค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดกด Subscribe แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองปังๆนะคะ ได้เงินเป็น10ล้านร้อยล้านนะคะสำหรับผู้ใดยังบ่กด Subscribe กะ เข้ามาเด้อค่ะเด้อเข้ามากด Subscribe ซะ แล้วก็ให้รวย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 ขึ้นไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ